ครับเรากำลังจะขึ้นไปชมนะครับ พระพุทธรูปโบเช็กเทียนแกะสลักกับภูเขานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 ธันวาคมแล้วนะครับ อีกวันหนึ่งก็จะขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ เราอยู่ที่ถ้ำหลงเหมิน เมืองลั่วหยางนะครับ ประเทศจีน วันที่ 30 ธันวา เห็นอยู่นิดๆแล้วฮะ
不管哪一方的，你都觉得他在听你。
เจอแล้วพระพุทธรูป ปาง พุทธวจนะ ที่เป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม ไม่ใช่ รูปบูเช็กเทียนบูเช็กเทียน
不是，我觉得
นี่หน้าเหมือนบูเช็กเทียนไหมครับ